หลังจากจาดอน ซานโช่ไปคอมเมนต์ในโพสต์ของมาคัส แรชฟอร์ดว่า ฟรีดอม หรืออิสรภาพ ส่งผลให้พอล พาร์เกอร์ อดีตฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดรนทนไม่ไหว ออกมาต่อว่าต่อขานจาดอน ซานโช่ อาศัยวิกฤตของมาคัส แรชฟอร์ดที่ย้ายไปเล่นให้แอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล โดยนักเตะผู้รับใช้ผีแดงในปี 1991 ถึง 1996 ได้บอกซานโช่เหมือนเด็กขี้แยที่ใช้คนอื่นเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ ทำให้ซานโช่ดูเป็นคนขาดความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและจิตใจที่จะทำสิ่งนั้นด้วยตัวเองทำให้ต้องพยายามลากแรชฟอร์ดเข้ามาอยู่ในวังวนของความวุ่นวายของเขา ซึ่งพาร์เกอร์หวังว่าแรชฟอร์ดจะฉลาดมากพอที่จะอยู่ห่างจากเรื่องนี้ แถมพาร์เกอร์ยังได้แนะนำรุ่นน้องอีกว่าซานโช่ควรมุ่งมั่นและมีสมาธิกับการพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเอง ไม่ใช่มัวมาขยายความบาดหมางของตัวเอง ซานโช่แสดงชัดเจนเกินไปว่าเขาดูอ่อนแอ และต้องหัดมองดูตัวเองบ้าง